ส้มมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดจริงๆเลยนะคะ ทั้งอร่อย คุณค่าทางอาหารสูง แล้วมีอะไรบ้างล่ะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ พี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลานะคะ วันนี้พี่ปลาจะมานำเสนอในเรื่องของส้มค่ะ ส้มที่มีวิตามินซีสูง ก็ไม่ได้แค่วิตามินซีนะคะ แต่มีประโยชน์มากมาย เรามาฟังกันเลยค่ะ ว่าส้มมีประโยชน์อะไรบ้าง เชิญชมคำตอบในคลิปนี้เลยนะคะ ส้ม ประโยชน์ต่อสุขภาพ โอ้โหนอกจากความอร่อยแล้วนะคะ วันนี้พี่ปลาอยากจะชวนมาดูเรื่องสรรพคุณของส้มกันแบบลึกเลยค่ะ ผลไม้ที่ทานได้ทุกฤดู และตอนนี้นะคะ ราคาก็ไม่แพง แถมอร่อย หลายต่อหลายคนก็ต้องนึกถึงส้มเป็นอันดับแรกๆใช่ไหมคะ เพราะส้มเป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพ มีไฟเบอร์สูง มีวิตามินซี แล้วก็สรรพคุณนี่มากมายเชียวเลยค่ะ ตั้งแต่เนื้อไปถึงเปลือกเลยนะคะ มาดูกันเลย ส้มสรรพคุณที่ไม่ไก่กาอาราเล่นะคะ แล้วเราก็มาดูว่าสรรพคุณแต่ละข้อของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง 1. ช่วยลดความดันโลหิต ส้มเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียม และยังมีปริมาณโซเดียมค่อนข้างต่ำ จึงช่วยในกระบวนการไหลเวียนโลหิตได้เป็นอย่างดี ทำให้ร่างกายควบคุมความดันโลหิตได้อย่างสมดุล และยังช่วยลดความดันเลือดในกรณีคนที่เป็นความดันโลหิตสูงด้วยนะคะ 2. ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ในเนื้อส้มเองก็ไม่มีคอเลสเตอรอล ขณะที่วิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระที่มีในเนื้อส้ม ก็ยังมีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด โดยสารต้านอนุมูลอิสระ จะเข้าไปปกป้องหลอดเลือด ไม่ให้อนุมูลอิสระเข้ามาเกาะและก่อให้เกิดไขมันพอกพูนไปเรื่อยๆ จนก่อเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง อย่างโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคหัวใจเป็นต้น 3. ปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือด น้ำตาลฟรุกโตส ในเนื้อส้มมีส่วนช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูง หลังจากกินส้มเข้าไป อีกทั้งไฟเบอร์ในส้มยังช่วยให้ร่างกายนี้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกทางหนึ่ง จึงจัดว่าส้มนะคะ เป็นผลไม้ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอีกชนิดหนึ่ง 4. แก้ท้องผูก ส้มเป็นหนึ่งในผลไม้แก้ท้องผูกได้ เพราะว่ามีใยอาหารสูง เชื่อไหมคะ ว่าเรากินส้มหนึ่งผลใหญ่ก็จะได้ใยอาหารนี่2 กรัมแล้วนะคะเนี่ย ช่วยในเรื่องระบบการย่อยอาหารและก็การขับถ่าย 5. กระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกาย ด้วยความที่ส้มเนี่ยพกวิตามินซีมาไม่น้อยเลยค่ะ จึงทำให้ส้มจัดเป็นผลไม้กระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยป้องกันอาการป่วยง่ายๆ ไปจนถึงอาการบางที่นี้มันหนักได้นะคะ เพราะเมื่อร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่ดี เราก็จะป่วยยาก เชื้อโรคและไวรัสต่างๆ ก็มีโอกาสจู่โจมเราได้น้อยนั่นเองค่ะ ทานส้มนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ 6. ลดความเสี่ยงโรคนิ่วในไต เขาบอกเลยนะคะว่า มีการศึกษาเนี่ยพบว่าน้ำส้ม มีส่วนช่วยลดการเกิดนิ่วในไต โดยโพแทสเซียมในส้ม จะช่วยยับยั้งการเกิดนิ่วต่างๆในร่างกาย และช่วยให้นิ่วถูกขับออกมาพร้อมของเสีย ลดความเสี่ยงโรคนิ่วในไตและนิ่วในอวัยวะอื่นๆค่ะ 7. บำรุงหัวใจ โพแทสเซียมในส้มคือส่วนสำคัญที่ช่วยให้หัวใจทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ในส้ม ยังมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่ดีต่อการทำงานของหัวใจ ช่วยให้หัวใจเต้นในจังหวะปกติ และช่วยในการไหลเวียนของเลือดให้เป็นอย่างสะดวกมากขึ้นเลยค่ะ 8. ยับยั้งการเกิดแผลเปื่อย มีการค้นพบนะคะว่า คนที่ร่างกายเนี่ย ได้รับวิตามินซีไม่เพียงพอ อาจจะทำให้เกิดแผลเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ส้มเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีมากถึง 90% ของปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวัน ก็จะช่วยยับยั้งการเกิดแผลเปื่อยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ประโยชน์เขามากมายจริงๆเลยนะคะเนี่ย 9. ป้องกันมะเร็ง ในเนื้อส้ม มีสารต้านอนุมูลอิสระ ประเภทฟลาโวนอยด์ค่อนข้างสูง ซึ่งสารตัวนี้ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ อีกทั้งเนื้อส้ม ที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ ก็ยังจะช่วยขับเอาของเสียที่ตกค้างอยู่ในลำไส้ออกมา จึงช่วยลดโอกาสเสี่ยงโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อีกทางหนึ่ง นอกจากนี้ ยังมีการศึกษาพบว่า สารซิตรัสในส้ม สามารถต้านการเกิดมะเร็งช่องปาก มะเร็งผิวหนัง มะเร็งปอด มะเร็งเต้านม และมะเร็งกระเพาะอาหารได้ด้วยนะคะ 10. ลดความเสี่ยงการเกิดโรคสโตรก อาการสโตรกเกิดจากการที่หลอดเลือดตีบแตกตัน ซึ่งจากการศึกษานะคะที่พบว่าการรับประทานผลไม้ซิตรัสอย่างส้มและเกรปฟรุต จะมีส่วนช่วยลดโรคนี้ได้นะคะ เขาบอกเลยนะคะว่าลดในผู้หญิงได้ถึง 19% เลย โอ้โห ไม่น้อยเลยนะคะเนี่ย 11. ส้มช่วยบำรุงผิว สารต้านอนุมูลอิสระประสานกับพลังแห่งวิตามินซี มีส่วนช่วยป้องกันเซลล์ผิวจากการที่ถูกแสงแดดทำร้าย ปกป้องผิวจากมลพิษ ช่วยลดการเกิดริ้วรอย และช่วยบำรุงเซลล์ผิวให้แข็งแรง ทำให้ผิวดูกระชับตึงมากขึ้น เนื่องจากวิตามินซีเป็นสารตั้งต้นของคอลลาเจนนั่นเอง 12. ลดความเสี่ยงโรคจอประสาทตาเสื่อม มีงานวิจัยที่เผยว่าเพียงกินส้มวันละผลก็ช่วยลดโอกาสโรคจอประสาทตาเสื่อมได้เลยนะคะ โอ้โห ได้ยินอย่างนี้ เราต้องรีบทานส้มกันเลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อน แม้ว่าส้มจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการ แต่เราก็ควรต้องทราบนะคะ ข้อควรระวังในการรับประทานส้มเนี่ยมีอะไรบ้าง 1. ผู้ป่วยเบาหวานค่ะ ควรจำกัดปริมาณการกินส้มไม่ให้มากจนเกินไป ทำไมล่ะคะ ไม่ควรเกิน2ผลต่อวัน เพราะแม้ว่าส้มจะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่กินส้มมากเกินไปก็อาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดมันสูงได้เช่นกันนะคะ 2. ผู้ป่วยโรคไตควรหลีกเลี่ยงการรับประทานส้ม เพราะส้มเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมค่อนข้างสูงค่ะ อาจส่งผลให้อาการของโรคไตกำเริบได้ 3. เลือกกินส้มแบบผลมากกว่าน้ำส้มจะดีกว่านะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำส้มบางทีเขาใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราทานส้มทั้งผล คือทานเนื้อก็ด้วย เราก็จะได้กากใยด้วยค่ะ ทำให้เราขับถ่ายได้ง่ายขึ้นมากๆ โอ้โห ไม่อยากจะบอกนะคะ ไม่เพียงแต่เนื้อส้มและน้ำส้มเท่านั้นที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรา เชื่อไหมคะว่าส้มมีประโยชน์ไปยังเปลือกส้มเลยนะคะ อะไรมันจะคุ้มค่าขนาดนั้น เรามาดูกันเลยค่ะว่าประโยชน์ของเปลือกส้มเขามีอะไรบ้าง กินแล้วอย่าทิ้งนะคะ นำมาใช้ประโยชน์กันเลยค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ เปลือกส้ม ทานแล้วอย่าทิ้ง มาดูประโยชน์กันค่ะ 1. เปลือกสดเราใช้ไล่มดได้ค่ะ โดยนำไปวางตามจุดต่างๆที่เหล่ามดเดินผ่านกันเป็นประจำ โอ้โห ยิ่งช่วงนี้นะคะ บางคนบอกว่าบ้านนี่มีมดเยอะ ส้มทานแล้วอย่าทิ้งเปลือกค่ะ เอาไปไล่มดเลย ใช้เปลือกสดนะคะ 2. เปลือกส้ม มีน้ำมันหอมระเหยอยู่มาก สามารถนำมาทำเครื่องหอมต่างๆ โดยตากให้แห้ง แล้วผสมกับเครื่องหอมอื่นๆ วางไว้ในบ้านค่ะ โอ้ยสดชื่นกลิ่นหอมทำให้เรามีความสุขนะคะ นอกจากนี้เปลือกส้มสด ก็สามารถใช้ดับกลิ่นได้ เช่น ลดกลิ่นเหม็นในถังขยะ ในห้องน้ำ ตู้เย็นหรือตู้เสื้อผ้า ลองดูเลยนะคะเนี่ย วันนี้ทานส้มแล้ว อย่าทิ้งเปลือกนะ 3. เปลือกส้ม สามารถใช้สูดดมเมื่อเกิดอาการวิงเวียนศีรษะ รวมทั้งกลิ่นของเปลือกส้มยังช่วยให้ร่างกายสดชื่นและผ่อนคลายได้ด้วยค่ะ ยิ่งอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ บางคน อยู่บ้านเฉยๆก็เวียนหัวแล้วค่ะ ลองดูนะคะ ทานส้ม แล้วก็นำเปลือกมาสูดดมแก้วิงเวียนได้ค่ะ 4. ใช้ขัดเงาของใช้จำพวกสแตนเลส โดยการโรยเกลือเล็กน้อยลงไปที่ผิวส้ม แล้วนำไปขัดๆถูๆก็บอกคราบดำหมองจะหายไปเลยค่ะ 5. เปลือกส้มบางชนิด สามารถนำมาทำอาหารได้ เช่น เปลือกส้มโอเชื่อม แยมเปลือกส้มเป็นต้น แต่การนำเปลือกส้มมาทำอาหารก็ต้องระมัดระวังนะคะ ตอนนี้ยาฆ่าแมลง และสารที่ใช้เคลือบเปลือกนี่มันเยอะค่ะ ทำอะไรก็ตามก็ต้องล้างให้สะอาดและมั่นใจมากๆนะคะ 6. เปลือกส้มที่แห้งแล้ว สามารถนำไปจุดหรือเผาไฟ เพื่อไล่ยุงและแมลงได้ เห็นไหมคะว่าส้มผลเล็กๆ แต่สรรพคุณและคุณประโยชน์ของส้มไม่เล็กเลย หากใครอยากมีสุขภาพดี หน้าตาสดใส ดูอ่อนกว่าวัย อย่าลืมนะคะ หาส้มมาติดบ้านไว้ กินเป็นประจำ โอ้ แต่อย่าลืมนะ โรคที่พี่ปลาบอกแล้วตอนต้น เวลารับประทานส้มต้องระวังนะคะ แล้วที่สำคัญ เมื่อทานส้มแล้วก็อย่าทิ้งเปลือกค่ะ นำไปตากแดดให้แห้ง ใส่ถาดจุดไล่ยุง โอ้ ในช่วงที่ยุงชุกชุมในตอนค่ำได้ดีอีกด้วย เรียกว่าประโยชน์ของส้มคุ้มค่า น่าซื้อมาทานเป็นที่สุดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราต้องมาเตรียมตัวเพื่อดูแลสุขภาพกัน เตรียมเพื่อเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ เชื่อพี่ปลานะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ปลาก็ต้องกล่าวว่า ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ ขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพดี อย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ปลาจะลงทุกวันเลยนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านอื่นๆเตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพกันนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีสุขภาพดีพี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะบ๊ายบายจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะบ๊ายบาย